ยัง
อะไรนะ
งงเลยนะ ขอดนตรีนิดนึงได้ไหมฮะ เอาไฟยังไม่มาเหรอเออไม่เป็นไรไม่
เอาใจไม่มา
อ่า
เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะคันนี้ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งคันสำหรับคุณเจนะที่บอกว่าสุดเหมือนกัน
ครับ
นะฮะทำมาเยอะเลยเหมือนกันนะฮะอ้าวพี่ แล้วปัญหานะเมเมเมเออ
นี่ ดู ให้สองอย่างด้วยใส่เลยใส่ใส่ได้ใส่กระเป๋า
เม เม
ช่วงนี้ขอได้ชัดนิดนึงนะครับลดความมันความเร้าใจความหนักแน่นนิดนึงครับ พอดีเจ้าหน้าที่มาขอนะฮะ เพื่อนผมเองฮะจบในรอยรุ่นเดียวกันครับ ให้เกียรติกันนิดนึงครับ
ที่คุกคนเดียวนะเว้ย เจมันพูดไม่เกี่ยวนะ
แล้วก็สวัสดีท่านประธานทีมงานเคทีด้วยนะครับ
อ่ะยังไงแล้วนะขอบคุณน้องใหม่ด้วยกับทีมงานเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ เรามาถึงที่การอู่หมื่นไม้นครปฐมด้วย ฝ่ายชายเล็กนะฮะทีมงานพีซีนะครับ ขอบคุณนะฮะที่ยังร่วมด้วยช่วยกันนะฮะ ไปดีเจไปไหนกันหมดวะ ช่วงสุดท้ายที่ยาวนะครับสามชั่วโมงนะสามชั่วโมงเต็มๆ ขอบคุณยังทีมงาน ที พี อาร์ Modify นครปฐมด้ นะครับ